มาอ่านโจทย์กันก่อนนะข้อ38น้ำหนักของนักเรียน3คนเป็น44 40แล้วก็60กิโลกรัม ถ้ามีนักเรียนมาเพิ่มอีก2คนโดยคนที่มาเพิ่มเนี่ย คนนึงมีน้ำหนักมากกว่าอีกคนนึงอยู่4กิโลกรัมแล้วถ้าให้อย่างนี้แปลว่าคนนึงเป็น x อีกคนนึงเป็น x บวก4เนาะหรือไม่ก็ x กับ x ลบ4อะไรเงี้ยต่างกันอยู่4นะครับ และค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักทั้ง5คนเนี่ยก็คือพอบวกไอ้2คนที่เพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็น46กิโลกรัม จงหาว่าคนที่เพิ่มเข้ามาน้ำหนักกี่กิโลกรัมก็คือหา2คนอะใช่ป่ะคนหนึ่งที่เป็น x อีกคนหนึ่งที่เป็น x บวก4โอเคไหม แล้วคิดเองได้นี่ จะคิดเองก่อนไหม หรือให้เฉลยหน่อยหนึ่ง ไม่เฉลยแล้วกันแต่เขียนสูตรให้นะ x bar เท่ากับ sigma xi ส่วน n <laughs> คิดเอง บอกมาวันนี้คือเฉลย นะ <laughs> คิดเอง ก็ไม่ยากเนาะ เพราะนั้นก็จากสูตรใช่ไหมเราก็บอกว่ามันคือ44บวก40บวก60แล้วก็บวก x ใช่ป่ะแล้วก็บวก x อีกตัวหนึ่งที่ต่างกันอยู่4ในที่นี้ให้เป็น x ลบ4ทั้งหมดก็1 2 3 4 5หาร5ฮะ จะเท่ากับ x bar ก็คือ46เห็นไหมฮะนี้ เนาะ พี่ก็เอา46คูณ5นะก็ได้230นะ แล้วก็ ที่เหลือเนี้ยบวกกันใช่ป่ะ ไอ้ลบ4กับ44มันจะหายไปนะพี่ก็จะได้เป็นเท่าไหร่140กับ 2x ถูกไหม พี่ก็ย้ายข้างไป230ลบ140ก็เหลือ90เท่ากับ 2x งั้นจบละ x เดียวก็เลยเป็น45นี้ง่ายเท่านี้เอง คิดซะนาน <laughs> โอเคไหม แต่เราใช้บวกหรือใช้ลบล่ะตอนเราคิดอะ
อืม
ใช้บวกก็เลขมันก็จะยากกว่านี้นิดนึงใช่ไหม
อืม
ถ้าใช้ลบมันจะง่ายเพราะว่าเนี่ยพี่มองเห็นว่าเนี่ยลงท้ายด้วย4แล้วเนี่ยลบ4 4กับ4ก็ตัดกันเหลือ40ตรงนี้ก็จะได้เป็น140เนี่ยนะครับ แต่ใช้บวกก็ไม่ได้ยากมากก็บวกเลขไปนะโอเค